ปืนใหม่ที่เข้ามาหลังจากที่ GM อัปเดตมาบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับทุกคน โอ้โห โคตรรัวนะครับแต่ถ้าเรายืนยิงเนี่ย โอ้โหแรงเหมือนกันนะครับนี่ขนาดไม่มีเกราะนะครับทุกคนระหว่างนี้พี่ไม่ได้ลงคลิปมานานเนี่ยเราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับทุกคนเริ่มที่นี่เลยครับผมเป็น Elite Pass นะครับซีซั่นที่ เท่าไหร่วะนึกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยโอเค ตอนนี้เราเดินทางมาถึงซีซั่นที่35แล้วนะครับทุกคน Diamond Royale หุ่นกระบอกไม้แห่งวิญญาณหุ่นกระบอกไม้แห่งจิตวิญญาณข้าอยากได้ skin นี้เหลือเกินอีกไม่นานก็คงจะเป็นของผมนะครับ600เพชรครับผมตอนนี้เอ้ยถ้า bye bye มาครับผมไม่รู้ว่าถ้า bye bye หรือเปล่ามา600เพชรที่ตามมาโอ้โห ทำไมของมันเกลือจังวะมันมีแต่ของเช่าเลย GM โอ้ทุกคนได้ร่มนะครับตอนนี้ผมหมดเยอะมากขอเถอะครับลูกพี่มาได้แล้วตอนนี้ผมหมดไปเยอะแล้วนะ โอ้ เห็นกล่องทองด้วยว่าอะไรครับ diamond ผลึกมา2อันเลยมาบัตรฟรี2บัตรไม่มามันได้แต่ของเช่าไม่มีของถาวรเลยเหรอเอ้ยแพ็กมิสเตอร์นักคลสเกอร์นะไม่อยากจะเชื่อว่าบัตรฟรีผมก็มีโอกาสได้ มาเปิดใช้งานไปเลยครับและแล้วยังไม่พอครับผมยังมี MP5 บวกอัตราการยิง2มาเมื่อกี้เราได้ชุดไปรอบนี้ขอ skin ปืนบ้างครับเฮ้ยมีสีทอง ลาไก่ครับนอนๆมาโอ้โหรอบนี้สีทองมาทั้งหมด4รอบแต่เอามาทำไมเนี่ยของเช่าหมด มาขอ นี่ MP5 Mister อะไรนะ คนดูบอกว่าอะไรนะเหลือตู้ EVO ใช่ไหม ได้ครับผมนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมสุดท้ายนะครับที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เป็นตู้ Lucky EVO นะครับทุยตู้ EVO เฉยๆก็พอแล้วมาไม่พูดเยอะเจ็บคอรอบแรกผ่านไปรอบที่2ครับเราได้บัตรสร้างห้องมา1ใบนะครับแต่ว่าผมไม่ต้องการ มาอีกรอบที่2ทำไมเขียวอันเดียวมันออกยากจังวะ สงสัยเราคงต้องเหมากระดานจริงๆขอ มันเคลื่อนบอกเลยมันไม่มีทางได้โอเคครับตอนนี้เราหมดไปทั้งหมด 6,800 กว่าเพชรโอ้โหคลิปเดียวนี่จัดซะคุ้มเลยฮะเพราะฉะนั้นพอแค่นี้ดีกว่าเพราะว่ามันออกจะดูก้องแก๊งงงแงงนะครับพี่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับถึงออกจะดูเท่นิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้พี่มีหุ่นกระบอกไม้แล้วพร้อมที่จะไปพิชิตปืนใหม่ในแรงค์กันเลยนะครับทุกคนเกมแรกดูเหมือนว่าเราน่าจะพลาดนะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่มีปืนใหม่เลยงั้นก็คงต้องรอเกมหน้านะครับทุกคนงั้นเอาเป็นว่าเกมนี้เรารีวิว skin ปืนหุ่นกระป๋องอะไรดีกว่าครับสำหรับชุดนะครับก็จะออกประมาณนี้เลยครับทุกคนแต่ว่านี้ โผล่มาเป็นแพ็คคู่เลยครับโอ้โหผมโดนส่วนหัวเลย มาแล้วเมื่อกี้ใครยิงผมนะเมื่อกี้มาแพ็คคู่ใช่ไหม เฮ้ยนั่งลงก็สามารถปิดเปิดโหมดปืนกลได้อย่างชิวๆเลยอะครับทุกคน อุ้ยมี AW อยู่ข้างล่างด้วย มาไงครับว่าไงครับสมน้ำหน้ากระดาหัวจอก นี่ไงยิงผมเหรอ นี่ไงหัวแตกไปหนึ่ง มีของดีด้วยนะครับเฮ้ยชุบเบอร์หนึ่งหน่อยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจร้องไห้ไปฟ้องแม่ โอ้ยอ้าวมันส่วนผมก่อนนะผมยิงสับไม่ทันสงสัยปืนน่าจะขัดลำกล้องครับทุกคนผู้ชอบผู้ชาย52นะสำหรับใครที่ต้องการนะครับแอด UID ตามนี้เลยครับผม เกมแรกครับเสียหลัก มีแอคด้วยครับคุณสกาย มาแล้วครับผมเปิดมุมไกลยิงสวนโอ้โหไม่เข้าหัวว่ะ อะไรครับตบน้ำหน้ากระดาหัวจอก เอ้ยหัวแตกไปอีก2จัดไปด้วยตามหลับไปตามเพื่อนเลยทำไมไททันกูโยนเกมจังวะเฮ้ย มาละกันเพื่อนขอซ้ำนะครับผมนี่ไงคุณสกาย ชุบกันทำไมล่ะครับฮัลโหลเอ้ยน้องไม่ยอมไม่ยอมตอนนี้มีศัตรูอยู่ข้างหน้าผม1ตัวนะครับ ตอนนี้ศัตรูกำลังดาวไปนะครับ ผมจะค่อยๆจ้องขย่องไปแล้วก็ลากหัวสองเอ้ยอ๋ออีกแล้วผมขอโทษทุกคนผมอาจจะมึนๆหน่อยนะครับพอดีเพิ่งกลับมาเล่นนะครับรอบที่แล้วนะครับเราได้ล้างแค้นคุณสกายไปนะครับรอบนี้ผมจะมาแกล้งคุณสกายกันเลยดีกว่าครับทุกคน โดยการที่เราจะจับ AK มาจากนั้นก็ปั๊มพุ่มไม้อาจจะ ตันละละละลายืนสบายใจเฉิบโอ้ยหัวโยกไปทีดีครับผมเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำเรามีอะไรให้เล่นอยู่โอ้ยเพื่อนกะว่าจะโชว์ของดีซะหน่อยครับทุกคนเฮ้ยคุณสกายคุณสกายบ่นี่ อุ้ยโอ้ยชิบหายขอโทษครับทุกคนน้องผู้52ครับช่วยพี่หน่อยครับน้องผู้ครับน้องผู้น้องผู้มันจะชุบมันโอ้โหคมจริงว่ะไอ้นี่อย่าบอกนะว่าเป็นคุณสกายไม่ใช่ครับ
Why you always in a mood? Fucking around not to bright no. I ain't tryna tell you what.
ตอนนี้ผมโมโหมากนะครับตอนนั้นผมอัดแล้วแต่ว่าดันแพ้เป็นแมตช์ที่กากซะงั้นดูหน้าผมไว้ทุกคนตอนนี้ผมนี่โมโหถึงขั้นสุดๆเลยในที่สุดนะครับพี่ก็ได้ปืนนี้มาครอบครองนะครับทุกคนดูหน้าผมไว้ผมนี่โคตรโมโหสุดๆเลยนะครับนี่ต่อให้3เกมเลยนะครับทุกคนมันลุ้นกันเลยดีกว่าว่าปืนใหม่เนี่ยจะสามารถพลิกเกมได้หรือเปล่านะครับที่มันมี1แต้มเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับพอดีว่าผมสุ่มทีมมาแล้วผมมาโยนเกมดื้อๆเลยนะครับทุกคน มาเลยจ้ะตอนนี้รอคนมาก่อนไม่แนะนำให้ยิงไกลครับทุกคน รอบนี้ไอ้วอร์พร้อมครับ มารอบนี้ผมจะชาร์จมาแล้วครับผมแม่หญิงแม่หญิงไปไหนครับแม่หญิง แม่หญิงครับโอ้โหแม่หญิงแม่หญิงหนีอย่างเดียวเลยว่ะ เฮ้ยไม่ยิงมีคนพันยาตรงนี้ เปลี่ยนเป็นหมดปืนก่อนนั่งลงแล้วก็ป้อหัวไปหนึ่งที ซ้ำยังโดนหัวบอกเลยโคตรเฟี้ยวโคตรตึงโคตรอะไรโคตรโนตึงโนก็ทุกคน มาเลยต่อให้3เกมนี่ทำเป็นห้าวเนาะตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ได้ยินไหมเอ่ยไม่มีหรอ เพื่อนมันอยู่ข้างในนี่ไง นี่นายมองไม่เห็นได้ยังไง เจาะเจาะเจาะเราต้องนั่งลงนะครับนั่งลงนั่งลง มาไหม เอ้าคนหายเวียนละ มันหายไปไหนครับ มาขอจัด โอ้โหเพื่อนเอาไปเก็บซะแล้วอ่ะดูเหมือนว่าแมตช์นี้พี่น่าจะได้มาตัวเดียวนะครับ <laughs> รอบนี้ไอคนที่ชื่อว่า ND ปอนนี่คือจะแบกนะครับพอดีว่าระหว่างที่พี่แบบยืนแบบเดินไปแตกฟรีๆนะครับเขาก็แบกนะครับขอโทษคุณปอนด้วยนะครับเดี๋ยวว่าเกมนี้ผมจะช่วยคุณมันเป็นไปได้ไหมที่ผมจะได้ MVP ไหมเนาะเกมนี้ อ้อไม่มีก็บ้าละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดึงหัวโอ้โหโคตรโหดเข้าหัว109ไอ้นี่มีหมวก อะจึ๊บอันแน่ อะจึ๊บอันแน่ไม่ได้ยิงหรอกครับไม่ได้ยิงหรอกครับ บอกเลยจะเล่นพี่มันนามันยังไวไปไอ้น้อง ป๊อลองไปอีกหนึ่งล่วงไปอีกหนึ่งนั่งลงซ้ำแปะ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 โอ้โหโคตรเพียวยัดเข้ เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ลากหัวมันไม่โผล่มาเลยครับ มันต้องโผล่มาสักที่หนึ่งดี มาผมยืนรอแล้วเนี่ย รอดักโอเคครับเพื่อนเก็บไปเรียบร้อยครับนี่ขนาดคือพี่ต่อให้ถึง3เกมเลยนะครับทุกคนเล่นปืนใหม่แค่กระบอกเดียวมันไม่คณามือนะครับรอบนี้พี่ก็เลยได้ขอกำลังเสริมจากลูกซองควงของพี่ ที่พี่ได้สุ่มมาหมดค่อนข้างจะเยอะ มาแล้ว ปาปาปากปากโอ้โห ยิงโคตรกากนะครับทุกคนไม่แนะนำให้เล่นยิงไกลนะครับ อ้อมหลังแป๊บ ลากหัวป๊อป๊อโอ้โห หัวแตกไปหนึ่งอ่ะ โอ้ยเพื่อนมันเอาเพื่อนมันเอา นี่ไงเล่นไรเล่นไรฮะ เล่นไรไม่รู้เรื่อง อยู่ข้างบนใช่ไหมจ๊ะ อยู่ข้างบนใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟหน้าให้ครับฮัลโหล ระเบิดลูกรักของพี่ถึงเวลาที่พี่ต้องจากลาเจ้าไปไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ อ๋ออย่าดิ้นดิครับซองเข้าหัว อ๋อหุยโอ้โหถ้าไม่ติดว่าเมื่อกี้ติดสตันนะหัวแตกนานแล้วนะ ว่าไงจ๊ะแม่สาวน้อยพี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะที่พี่ต้องรุนแรงกับน้องไปหน่อย โอ้ยเพื่อนโดนแล้วมาเล่นเพื่อนกูแล้ว ว่าไง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน ยิงหัวคมเหรอครับแม่สาวน้อย ว่าไงจ้าแม่วันทอง แม่วันทองไปแล้ว โอ้ชุดนี่ใช่เลยกูว่าดูหนังจบหมาดๆขอเปิดหัว อยู่ไหนวะ ไม่มันไม่ขึ้นอันนี้วะ จ้าเอ๋นี่ไงครับ แม่วันทอง สวัสดีครับ ฮึบอุ้ยเกือบโดนแม่เล่นวะ แม่ครับแม่ครับขอโดนหัวหน่อยครับผมโอ้โหปิดฉากด้วยดีครับกับเกมสุดท้ายในที่สุดผมก็พลิกเกมกลับมาชนะได้นะครับโอ้ยนี่มาไงเนี่ยโอ้ผมเสียดายช่วงที่ต่อให้3เกมไอ้นี่มันออกไปไล่ยิงยับเลยครับทุกคนพี่ก็เลยไม่ได้ MVP เอาว่าในเกมนี้ต่อให้เข้าเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่ไงตอนนี้ผมก็ขึ้นได2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนใครที่อยากดู challenge ไต่ rank Heroic ของพี่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้พี่ด้วยนะครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ